สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางไลฟ์ Facebook ของ ShakeHoon นะคะ แล้วก็ใน YouTube Channel ของ ShakeHoon ค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกับ CEO นะคะ ในรายการ ShakeHoon ไลฟ์พูดคุยกับ CEO วันนี้เรามาพูดคุยในแง่ของโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทหนึ่งค่ะ บริษัทนี้มีข่าวกันมาตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในเรื่องของการเข้าไปลงทุนในธุรกิจ solar farm ที่ประเทศออสเตรเลียที่สำคัญค่ะเป็นการเข้าไปครั้งแรกครั้งประวัติศาสตร์ของทางบ้านปู Power ด้วยนะคะ อาเมเฉลยมาเลยนะคะว่าเป็นบริษัทบ้านปู Power จำกัดมหาชนหรือชื่อย่อ BPP นั่นเองค่ะ ในมุมของการขยายการลงทุนการขยายธุรกิจไปยังประเทศออสเตรเลียมีนัยสำคัญอย่างไรต่อภาพการดำเนินธุรกิจหลังจากนี้กันบ้าง ในช่วงครึ่งปีหลังของปีมีโปรเจกต์อะไรเข้ามาเพิ่มเติมรวมไปถึงค่ะ ยังมีโปรเจกต์จากทางต่างประเทศด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ทางประเทศจีนมีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า ในปีนี้ประเทศจีนกลับมาแล้ว กำลังการผลิตเป็นอย่างไร ความต้องการการใช้ไฟฟ้าเป็นอย่างไร ที่สำคัญนั้นการดำเนินธุรกิจของทางบ้านปู Power จะส่งเสริมให้กับบริษัทแม่นั่นก็คือบ้านปูอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เมย์จะร่วมพูดคุยกับทางผู้บริหารค่ะ ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะคะ ดร.กิรณะ ลิมปพยอม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปู Power จำกัดมหาชน หรือ BPP ค่ะ ดร.กิรณะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเมย์สวัสดีครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็รับชมนะคะทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube Channel ของทาง ShakeHoon นะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีคุณผู้ชมอาจจะมีการส่งคำถามมาถามผู้บริหารด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดร.กิรณะคะ เมย์ขออนุญาตถามเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ที่ออสเตรเลียค่ะ โครงการ solar farm สองแห่ง เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ที่เราได้เข้าไปลงทุนที่ออสเตรเลีย อยากให้เล่าถึงโปรเจกต์นี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ก็ จริงๆนะครับว่าว่ากลุ่มกลุ่มบ้านปูกลุ่มเนี่ยนะครับที่มีบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะครับบริษัทบ้านปูพาวเวอร์แล้วก็ที่ผมนั่งอยู่แล้วก็แล้วก็บริษัทบ้านปูเน็กซ์เป็นบริษัทลูกของทั้งบ้านปูและบ้านปูพาวเวอร์เนี่ยจริงๆกลุ่มของเราเนี่ยก็ต้องถือว่าไม่ได้ใหม่กับประเทศออสเตรเลียไปทำธุรกิจอื่นๆเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วนะครับก็คือต้องต้องบอกว่ามีกลุ่มบ้านปูเนี่ยมีมีประสบการณ์แล้วก็ความรู้ความเข้าใจในประเทศออสเตรเลียแล้วก็
ค่ะ
มี local ความเข้าใจใน local context local wisdom มากพอสมควร
ค่ะ
คือต้องเรียนว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีเรื่องของ local context ค่อนข้างมาก ไม่ไม่ใช่แค่พูดภาษาอังกฤษนะครับมันเอาโหมันจะมีเรื่องเรื่องวิธีการทำงานเรื่องสไตล์เรื่อง เอ่อรอบปีบัญชีแค่ภูมิอากาศเนี่ยกลับข้างกันก็จะทำให้คล้ายๆกับสไตล์การทำงานก็ต่างกันละยกตัวอย่างเขาอย่างปีใหม่เนี่ยเขาเป็นหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะยกตัวอย่างที่ว่าเราอยู่ออสเตรเลียมาสิบกว่าปีเนี่ยแล้วเนี้ยกลุ่มบ้านปูก็เลยเห็น โอกาส
อืม
นะครับเนี่ยมันเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เป็น solar farm หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดแปด
ค่ะ
ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเมกะวัตต์ นะครับซึ่งซึ่งเป็นมีสองแหล่งด้วยกันนะครับชื่อเบอร์ริลกับมานิวตรานะครับรวมกันเนี่ยอยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับ
อืม
ซึ่งการลงไปถือหุ้นเนี่ย เอ่อเราใช้บริษัทที่ชื่อ บ้านปู Energy Hold Trust ซึ่งเป็นลูกของบ้านปู Energy Australia นะครับถือหุ้น
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บริษัทบ้านปู Next นะครับซึ่งตั้งใจจะให้เป็นเป็นเป็น holding ทางด้านพลังงานสะอาดเนี่ยถือหุ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มบ้านปูเนี่ยนะครับซึ่งประกอบไปด้วยหลายบริษัทเนี่ยเข้าไปลงทุนที่โครงการในทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เป็นโครงการที่ดำเนินการอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เมกะดังกล่าวเนี่ย operating แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะสามารถสร้างกระแสเงินสดกลับเข้ามาได้ทันที
อืม
นะครับข้อที่สองก็คือว่าด้วยระบบการขายไฟของออสเตรเลียเนี่ยนะครับเขาขายไฟเข้าใน เอ็น อี เอ็ม National Energy Market หรือ เนม ที่เราเรียกสั้นๆว่า เนม เนี่ย
ค่ะ
โครงการเนี่ยก็คือดำเนิน operating แล้วก็ขายไฟเข้าไปใน เนม แล้วแล้วมีส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้รับซื้อไฟระยะยาวซึ่งผู้รับซื้อไฟสองหรือสามรายดังกล่าวเนี่ยเป็นบริษัท ที่เป็น investment grade ก็คือพูดง่ายๆความเสี่ยงในเรื่องของการผลิตมาแล้วจะไม่ได้รับ คนซื้อไฟไม่ได้ราคาในความเสี่ยงต่ำมาก
อืม
นะครับอันนี้อันนี้คือข้อดีของโครงการนี้ทำให้เราตัดสินใจ
ค่ะ
ครับอันนี้นี่โดยสรุปนะครับผมครับ
ค่ะ งั้นก็หมายความว่าจะเป็นการเพิ่ม upside ให้กับผลการดำเนินงานของบ้านปู Power ในช่วงไหนของปีนี้รวมถึงภาพในระยะยาวด้วยคะ ในโครงการนี้แค่โครงการเดียวนะคะ
ครับก็ถ้าถ้าเฉพาะโครงการนี้โครงการเดียวเนี่ยก็อย่างที่เรียนก็คือว่า
ค่ะ
ดีลจบไปแล้วแล้วก็เป็น operating asset แล้วก็ตอนนี้ก็เข้ามาผ่านบ้านปู
อืม
Next นะครับ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังกล่าวก็ผ่านบ้านปู Next เข้ามาก็คือจะส่งผลต่อบ้านปู Power โดยตรงตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไปครับ
โอ้ดีเลยค่ะ ตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไปเลยนะคะ ทีนี้ได้อัปเดตเรียบร้อยสำหรับโปรเจกต์ล่าสุดนะคะ ที่ได้ไปลงทุนใน solar farm สองแห่งที่ออสเตรเลีย ตอนนี้เรามาดูกันต่อสำหรับทิศทางในช่วงหลังจากนี้นะคะ แต่ก่อนจะไปตอนนั้นเนี่ยขอดูกันที่ผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาสที่หนึ่งก่อนค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
คือไตรไตรมาสที่หนึ่งนะครับเราเราได้ได้แจ้งต่อตลาดไปเมื่อตอนเดือนเมษาพฤษภาก็ไตรมาสหนึ่งผมว่าเราทำได้ดีนะครับก็
ค่ะ อืม
จริงๆเนี่ยเราอยากจะให้เอ่อเทรนด์ของ operation คือจริงๆบริษัทไฟฟ้าเนี่ยเราดูง่ายๆก็คือว่าหนึ่ง operation ของสิ่งสิ่งที่มีอยู่เป็นอย่างไรนะครับมี
ค่ะ
maintenance ไหมมีอะไรไหมผมว่าอันนี้ทุกท่านรู้อยู่อันที่สองมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นหรือเปล่าจะรับรู้รายได้เมื่อไหร่อย่างที่เรารู้กันอยู่ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเราทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับดังนั้นในไตรมาสที่สองเนี่ยตอนนี้โรงไฟฟ้าใหญ่ๆที่เป็นเอ่อ major เป็น flagship ของเราก็ ก็ ผมว่าก็ภาพรวมเนี่ยดำเนินได้อย่างราบรื่นนะครับแล้วก็เริ่มมีเอ่อ upside เข้ามาจากโครงการใหม่ๆที่เมื่อตอนสิ้นไตรมาสหนึ่งได้เข้าไปซื้อหุ้นในโรงไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เนี่ยผมว่าไปข้างหน้าในปีนี้เนี่ยไตรมาสสามก็จะเริ่มมีโครงการใหม่ๆเข้ามาแล้วก็อย่างที่เคยเรียนไปก่อนหน้าว่ามีโรงโรงไฟฟ้าพลังงานลมในเวียดนามนะครับหนึ่งที่หนึ่งโครงการที่เราสร้างเองหนึ่งโครงการที่เราซื้อเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาไตรมาสสามเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ที่สร้างเองอีกสอง solar farm อีกสอง solar farm ที่ญี่ปุ่นอันนั้นจะเข้ามาไตรมาสสี่ก็ผมว่าถ้าใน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 ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งสองที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าถ้าถ้าเรื่อง
ค่ะ อืม
operation ของสิ่งที่เรามีอยู่ทำได้ดีนะครับแล้วเอาเข้ามาใหม่แล้วรับรู้รายได้เลยเนี่ยผมว่าก็ก็น่าจะเป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่ดีของเราครับผมครับ
ค่ะ โอ้ สำหรับโครงการของที่ญี่ปุ่น นาโกโซะนะคะ ไอ จี ซี ซี นะคะ อันนี้ก็ถือว่าอยากให้เล่าถึงภาพรวมเป็นไงบ้างคะ ในแง่ของกำลังการผลิตด้วยค่ะ ซี โอ ดี เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็โรงโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับเอ่อไซส์ของเขาเนี่ยห้าร้อยสี่สิบสามเมกะวัตต์
ค่ะ อืม
นะครับเราเราเข้าไปถือหุ้นเนี่ย effective อยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นของเราอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเมกะวัตต์
ค่ะ
แต่เป็นโรงไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าเป็น base load power generation ของของในภูมิภาคเอ่อทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นนะครับ
อืม
แล้วก็โรงนี้ได้ ซี โอ ดี ไปแล้วเราเราซื้อเข้ามาตอนสิ้นไตรมาสหนึ่ง สามสิบเอ็ดมีนา
ค่ะ
ได้ ซี โอ ดี ไปแล้วเมื่อ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ก็ก็มีการเดินเครื่องเป็นปกตินะครับแต่ก็อย่างที่เรียนก็คือว่าโรงผมเคยเรียนไปว่าโรงไฟฟ้าใหญ่ๆ เอ่อก็คล้ายๆตึกใหญ่ๆครับสร้างสร้างเสร็จครั้งแรกก็ต้องมีการลองเปิดน้ำเปิดไฟเปิดอะไรก่อนก็ก็ต้องมีขลุกขลักเล็กน้อยแต่ตอนนี้ก็ยัง ดำเนินไปได้เป็นปกติครับผมครับ
ค่ะ อ่า อันนี้เป็นภาพของที่ญี่ปุ่นนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อสำหรับที่ประเทศจีนค่ะ คือในที่ประเทศจีนเนี่ยเป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่ อ่า มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย มีเรื่องของความกระทบเกี่ยวกับกำลังการใช้ไฟฟ้านะคะ ความต้องการใช้ไฟฟ้า แต่ว่าตอนนี้จีนเขากลับมาแล้วค่ะ มันจะยิ่งทำให้เป็นตัวคีย์สำคัญสำหรับบ้านปูพาวเวอร์อย่างไรบ้างคะ
ครับในจีนเนี่ยก็จะมีโครงการที่เราได้เรียนทาง ผู้ที่สนใจหรือนักลงทุนของเรามาหลายปีนะครับก็
ค่ะ
อันนี้เรายืนยันเลยว่าโครงการ เอส แอล จี ซานซีลูกวงซึ่งเป็นโครงการใหม่เนี่ย
อืม
จากมุมของเราเนี่ยทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังรอรอให้ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลจีนให้ให้เริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์
ค่ะ อืม
นะครับอันนั้นก็ผมมองว่ามันก็จะสอดรับกับ timing เพราะว่า ผมว่า เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่มีการบริหารจัดการภายใต้สถานการณ์โควิดเนี่ยดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลก
ค่ะ
นะครับอาจจะมี pop up here and there แต่ผมว่าเขาเขามีมีวิธีการบริหารจัดการที่ที่ที่มีประสิทธิภาพมาก demand เนี่ยผมเชื่อว่าในการใช้ไฟไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมภาคครัวเรือนของจีนเนี่ยจะกลับมาเข้มแข็งครับในเราเห็นตัวเราเห็นตัวเลขการเติบโตของจีนในไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองแล้วว่าสูงมาก
อืม
เพียงแต่ว่าเป็นการสูงทุกคนจะบอกว่าเอ้ยอาจจะสูงเพราะปีที่แล้ว
อืม
base ต่ำแต่ผมเชื่อไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีนี้เรายังเห็นการเติบโตที่สูงนะครับในแง่ของ demand การเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งก็หมายถึง demand การใช้ไฟ
ค่ะ
นะครับก็ก็ผมว่าประเทศจีนเนี่ยน่าจะมี เป็นเป็น upside อันหนึ่งของของเราในปีนี้แต่เราก็ยอมรับความเป็นจริงว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ราคา commodity สูง
ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้มันเป็นผลพวงของของเศรษฐกิจที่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 กลับมาดีนะครับก็โรงไฟฟ้าดั้งเดิมของเรา
ค่ะ
ซี เอช พี Combined Heat Power สามโรงในจีนเนี่ย
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าเราได้ได้รับผลกระทบนะครับจากจากราคาถ่านหินที่ขึ้นสูงนะครับแต่แต่อย่างไรก็ตามเรามีหลายๆวิธีที่จะใช้ใช้ใช้ป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้อ
อืม
เอ่อเชื้อเพลิงนะครับภาพรวมในรวมทั้งสามแห่งทั้งสามโรงซื้อด้วยกันเพื่อเราจะได้ volume แล้วก็มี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  bargaining power หรือแม้กระทั่งเพิ่มสัดส่วนการขายไอน้ำนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะ ใช้เพิ่มเป็นเป็นเป็นรายได้เข้ามาเพิ่มเติมรวมไปถึงมีการตัดค่าใช้จ่ายอื่นๆพวกทางด้านแอดมินจึงทำให้ผมว่าปีนี้
ค่ะ อืม
เมื่อเอาลบกับบวกมาเทียบกันแล้วเนี่ยผมว่าปีนี้การที่จีนกลับมาเติบโตทางเศรษฐกิจเข้มแข็งเนี่ยผมว่าเป็นเป็นจุดดีจุดแข็งให้เรามากกว่าครับผมครับ
ค่ะ โอ้ นี่ก็ถือว่าเป็นอีก story นึงนะคะสำหรับตัวซานซีลู่กวงนะคะ ทีนี้มาใกล้ๆบ้านเราบ้างสำหรับตัวเวียดนามค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเวียดนามวินค่ะ
ครับก็เวียดนามมีสองโครงการที่เคยเรียนไปนะครับว่าหนึ่งโครงการเนี่ยเราซื้อ
ค่ะ
operating asset ก็โครงการเนี่ยก็น่าจะเริ่มรับรู้รายได้เข้ามาได้ในไตรมาสสามไตรมาสหน้านี้เลย
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าอันนั้นเราเราซื้อเป็น operating asset เข้ามาแล้วก็การทำดีลการทำอะไรต่ออะไรก็ก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งเนี่ยที่เราก่อสร้างเองนะครับซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าที่รายงานตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือจะเป็นโครงการที่ได้รับผลกระทบจากโควิดมากเพราะว่า ในเรื่องของการเอาอุปกรณ์เอาผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามาตั้งแต่ช่วงมีนาเมษาปีที่แล้วสืบเนื่องมาจนถึงระลอกสองระลอกสามในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็ก็จะมีจึงทำให้การ ซี โอ ดี delay มาแต่ก็ยัง commit ที่จะ ซี โอ ดี ในปีนี้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยในปีนี้ก็จะมีโครงการลมอีกสองโครงการรวมกันเนี่ยหกสิบแปดเมกะวัตต์เพิ่มเข้ามาใน
ค่ะ อืม
portfolio ของเราในเวียดนามครับผม
ค่ะอ่านี่ก็เป็นในฝั่งของต่างประเทศนะคะที่ก็เป็น key สำคัญสำหรับการเติบโตแล้วก็ทิศทางการดำเนินธุรกิจของ BANPU POWER ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นะคะทีนี้มาใกล้เราอีกนะคะก็คือตัว บี แอล ซี พี แล้วก็หงสา Power ค่ะในช่วงไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมาก็ถือว่า shutdown กันไปตามแผนนะคะหลังจากนี้ค่ะจะเป็นไงบ้างคะสำหรับการกลับมาดำเนินการกำลังการผลิตต่อไปค่ะ
ครับก็คือในในการทำวางแผนของโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่แต่ละปีถ้าผมพูดในภาพรวมก็คือว่าเราจะมีในเรื่องของการทำ plan maintenance ก็คือการ maintenance ที่วางแผนไว้หยุดแบบมีแผนนะครับแล้วก็เราจะมีเผื่อโควต้าสำหรับในเรื่องของ
อืม
unplanned maintenance เพราะอันนี้มันเป็นเรื่องปกติที่อาจจะมีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง
ค่ะ
นะครับซึ่งในเรื่องของการ unplanned maintenance เนี่ยจะสั้นจะยาวเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ quality ของการ maintenance ที่เราทำไว้ดังนั้นเนี่ยในช่วงไตรมาสหนึ่ง สองที่ผ่านมาตอนนี้ เอช พี ซี ซึ่งเป็นหนึ่งใน flagship ของเราเนี่ยผมว่าจากการทำ major overhaul เมื่อปีที่แล้วการทำ maintenance เมื่อปลายปีที่แล้วตอนนี้ทางโรงไฟฟ้าหงสาหรือ เอช พี ซี เนี่ยนะครับมีการเดินเครื่องที่ผมว่าราบรื่นนะครับแล้วก็แล้วก็แต่ก็จะจำเป็นที่ต้องมีในไตรมาสหนึ่ง สองในราบรื่นแต่ก็จำเป็นที่ต้องมี plan maintenance ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะมีมีมีอยู่ในเว็บไซต์ของเราในในสไลด์ใน
ค่ะ
presentation เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะทำให้ให้โรงอยู่ได้ในระยะยาว
อืม
ของ บี แอล ซี พี เนี่ยนะครับอาจจะมีการเหตุการณ์ unplanned maintenance เกิดขึ้นมาได้บ้างแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าทีมบริหารจัดการเนี่ยสามารถทำให้วันเนี่ยมันสั้นลง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังยังจะบรรลุแผนในปีนี้ครับก็คือโดยภาพรวมเนี่ยโรงไฟฟ้า flagship ทั้ง เอชพี
อืม
ซี ที่ขายไฟส่วนใหญ่เข้ามาเมืองไทย บี แอล ซี พี ในมาบตาพุดระยองเนี่ยผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีอีกปีนึงครับผม
อ๋อค่ะตอนนี้เราได้อัปเดตกับทางดร.กิรณะนะคะทั้งในแง่โครงการทั้งในประเทศรวมถึงต่างประเทศด้วยนะคะก็ถือว่าจะทำให้เป็นตัว upside ที่สำคัญในช่วงครึ่งปีหลังของปีแล้วก็ทำให้ภาพรวมรายได้กำไรในปีหกสี่นี้น่าจะเป็นไปตามเป้าแล้วนะคะแต่ว่าเอาขอระยะใกล้ก่อนค่ะดร.กิรณะคะใน คิว สอง นี้คาดการณ์ผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างคะถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งด้วยรวมถึงเทียบกับเมื่อช่วงปีที่แล้วด้วยค่ะ
ครับก็ต้องต้องขออนุญาตว่าอาจจะพูดแบบตรงๆไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าผม
อ้อมๆได้ค่ะ ค่ะ
<laughs> จะขออนุญาต
ค่ะ
จะต้องต้องขออนุญาตพูดอย่างนี้ฮะว่าว่าจริงๆ business model ของบริษัท BPP ลูกซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มเนี่ยจริงๆ business model เราค่อนข้าง simple นะครับเราถ้าอย่างที่เรียนตอนต้นนะครับว่าถ้าถ้าโรงไฟฟ้าที่เป็น
ค่ะ
flagship แล้วก็โครงการใหม่ๆที่ซื้อเข้ามาเช่นจากญี่ปุ่นเนี่ยสามารถเดินเครื่องได้อย่างราบรื่นเนี่ย
อืม
มันก็จะมีโอกาสสูงที่จะส่งผลไปที่ ผลประกอบการทางด้านการเงินที่ดีเป็นเงาตามตัวนะครับซึ่งซึ่งซึ่งช่วงไตรมาสสองเนี่ยช่วงนี้ของปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นช่วงที่มีเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่ที่เราเจอเรื่องฟ้าผ่าเรื่องแผ่นดินไหวหลายๆอย่างที่เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
ผลกระทบสืบเนื่องมาปีที่แล้วใช่ไหมครับซึ่งปีนี้เนี่ยเราสามารถบริหารจัดการเหตุการณ์ภัยธรรมชาติตอนนั้นเนี่ยผมว่าได้ดีนะครับเราเรียนรู้จากบทเรียนเรามีการเพิ่มเครื่องมีการลงทุนเพิ่มเติมในเรื่องของการติดเครื่องป้องกันดังนั้นเนี่ย ผมว่าในแง่ของ operation performance นะครับในเรื่องการเดินเครื่องปีนี้เนี่ยในไตรมาสสองเนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยผมว่าหลายๆอย่างราบรื่นกว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมียังมีกำลังการผลิตจากโรงไฟฟ้า
อืม
ที่เราซื้อเข้ามาใหม่จากในญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนที่เหลือของปีเนี่ยก็ต้องรอดูแล้วว่าไอ้พวกแผน
ค่ะ
maintenance เนี่ยมันจะต้อง
อืม
เอ่อจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ การดำเนินเครื่องของโครงการใหม่ๆที่จะเข้ามา ซี โอ ดี เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่อย่างที่เรียนว่าภาพรวมเนี่ยผมมองว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีปีหนึ่งครับผม
ค่ะ ได้เลยค่ะ ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่ดีของทางบ้านปู Power นะคะ ตอนนี้เมย์ขอถามในภาพระยะยาวด้วยค่ะ ดร.กิรณะค่ะ ด้วยความที่ตอนนี้หลายๆธุรกิจก็หันมาสนใจในเรื่องของ renewable นะคะ พลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้น ทางบ้านปู Power ก็ถือว่าเป็นหนึ่งบริษัทที่ก็อยู่ในสายพานของภาพรวมเหล่านี้นะคะ มองอนาคตเกี่ยวกับธุรกิจนี้อย่างไรกันบ้างคะ ในภาพระยะยาวไปจนถึงในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เลยมองยังไงบ้างคะ
ครับก็เรา เทรนด์ของโลกครับคุณเมย์ยังไงผมว่าไม่ไม่หลุดแน่เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
decarbonization decentralization digitalization ผมว่า
ค่ะ อืม
สาม ดี เนี่ยจะเป็นเทรนด์ของโลกแน่นอนซึ่งซึ่งอันนี้ผมว่าทุกๆท่านทราบอยู่แล้วแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นในทางปฏิบัติสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า โครงการเนี่ยไฟฟ้า renewable เนี่ยจะเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น
ค่ะ
นะครับโรงไฟฟ้าโรงใหญ่ที่ในบาง location อาจจะยังจำเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของ
อืม
base load เนี่ยก็จะต้องเป็นโรงไฟฟ้าที่มี ที่ผมเคยใช้คำว่า HELE Technology เยอะๆ High Efficiency Low Emission นะครับซึ่งซึ่งตัวนี้เทรนด์ของโลกไปแน่นอน
ค่ะ
นะครับแล้วก็แล้วก็ ในการของบริโภคไฟฟ้าบริโภคพลังงานเนี่ยมันจะ localize มันจะเป็น มากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย portfolio ของเราก็จำเป็นที่ต้องปรับก็คือก็คือเราจำเป็นที่ต้องเพิ่มสัดส่วนของ
อืม
renewable ใน portfolio นะครับให้เป็นไปตามกระแสโลกตามความต้องการของลูกค้า แล้วก็ถ้าเป็นโรงใหญ่ base load เนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องมี เป็นใช้ HELE Technology ส่วนส่วนในภาพของเราในในระยะยาวเนี่ยคือ BPP เนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ
ecosystem ของกลุ่มบ้านปูซึ่งตอนนี้กลุ่มบ้านปูเนี่ยบริษัทแม่เนี่ยก็ได้เข้าไปลงทุน shale gas ในสหรัฐซึ่ง
อืม
ก็ผมว่าการลงทุนเนี่ยเป็นทำให้บ้านปูเนี่ยขึ้นมาเป็นหนึ่งใน top ยี่สิบของ shale gas producer ใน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 สหรัฐแล้วนะครับตอนนี้อย่างที่เคยเรียนก็คือว่าเราก็เข้าไปดูลู่ทางนะครับการประกอบธุรกิจพลังงานที่มี low carbon emission นะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยเพราะว่า
ค่ะ
เราเราเป็น part หนึ่งของ ecosystem นะครับแม่ไปไหนถ้าเราตามไปเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะมีการต่อยอดนี่ยังไม่รวมถึงบริษัทลูกอีกอันนึงที่ชื่อบ้านปู
อืม
Next ที่มีพวก
ค่ะ
Energy Technology พลังงานสะอาด อันนี้ครับเราจะต้องตอนนี้การทำงานเนี่ยมันจะแยกเป็นส่วนๆได้แล้วมันต้องเกิด integration เกิดการบูรณาการอีกของ ecosystem ในกลุ่มเดียวกันครับผมว่าโครงการออสเตรเลียที่เข้าไปลงทุนล่าสุดเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีว่าเนี่ยคือการการ
อืม ค่ะ
integration ใน ecosystem ของกลุ่มบ้านปูครับผมอันนั้นคือเป็นเป็น vision ของทางทางทางกลุ่มเราเลยครับ
อืม ค่ะ งั้นในตอนนี้นะคะ เมื่อสักครู่ดร.กฤษณะได้พูดเกริ่นไปถึงทั้งโครงการที่ออสเตรเลียนะคะ ในฐานะที่เราก็เป็นบริษัทลูกของบ้านปูด้วยนะคะ มีคุณผู้ชมที่ถามกันมาใน YouTube Channel ด้วยนะคะว่า อ่า ตอนนี้เองเนี่ยคือถือทั้งบ้านปูด้วย แล้วก็บ้านปู Power ด้วยนะคะ สองบริษัทเลยนะคะ เห็นความเปลี่ยนแปลงกันมาอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็เห็นว่าบ้านปูเองเนี่ยก็มีการขยายพอร์ตไปยังพลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้น มีการปรับพอร์ตมาลงธุรกิจแก๊สนะคะ อยากให้ทางดร.กฤษณะได้ อ่า เล่าถึงความมั่นใจความเชื่อมั่นในการที่ทั้งบริษัทแม่รวมถึงบริษัทเราเองก็มุ่งที่จะตอบสนองเกี่ยวกับเทรนด์ของอนาคตของโลกหลังจากนี้ด้วยค่ะ
ครับ อันนี้ต้องต้องบอกได้เลยว่าถ้าพูดถึงความมั่นใจเนี่ยมั่นใจได้เลยครับ เพราะนี่เป็นเป็น vision ของท่านประธานเรานะครับ
ค่ะ
คุณชนินแล้วก็ทางทางบ้านปู ซี อี โอ กรุ๊ป ซี อี โอ พี่สมก็ทั้งสองท่านเนี่ยมี vision ที่เราเรียกว่า greener smarter อันนี้จริงๆมาไม่ได้เพิ่งเริ่มนะครับหลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มมีการ execution ให้ให้เห็นได้เป็นในรูปธรรม
อืม
แล้วเราเห็นเลยว่าในการที่จะสร้าง synergy พลังร่วมเนี่ยนะครับผมอยากให้ดูโครงการในออสเตรเลียเนี่ยเป็นตัวอย่างว่าในการสร้าง synergy พลังร่วมเนี่ยนะครับพอบ้านปูไปลง shale gas ในสหรัฐเนี่ยนะครับทำให้บ้านปู
ค่ะ
Power เนี่ยก็จะมีความรู้ความเข้าใจใน local เรียกผมชอบใช้คำว่า local wisdom ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
local context ในสหรัฐมากขึ้น
อืม
นะครับที่จะเข้าไปทำธุรกิจอื่นๆที่ต่อยอดจาก shale gas ในสหรัฐได้อีกนะครับจึงเห็นได้ว่า
ค่ะ
move ของบ้านปูอันนี้เป็น move ที่เกิดแล้วในออสเตรเลียนะครับแล้วก็จะเป็น move อันถัดไปที่เกิดในในสหรัฐอเมริกาก็อยากจะให้ให้ให้จับตามองตรงนี้ครับเพราะนี่เป็นเป็น strategy ของกลุ่มเลยในการสร้าง synergy ภายใน ecosystem นั้นขอให้มั่นใจนะครับว่าการ
ค่ะ
transition portfolio ไปที่เรื่อง greener smarter เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนครับผม
ค่ะ ดร.กฤษณะคะ อัปเดตนะคะ ก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้นะคะ เราจะมีการ rearrange ปรับพอร์ต สัดส่วนรายได้ของเราอย่างไรกันบ้างคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ ดร.กฤษณะก็ได้แจ้งว่าจะมีการสัดส่วนตัว renewable มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ จะเกิดขึ้นในช่วงไหนหรือว่าเริ่มเริ่มจะปรับตอนนี้แล้วบ้างคะ
ผมว่าเริ่มเริ่มปรับมาสักพักแล้วนะครับคือบ้านปูเรากลุ่ม
ค่ะ
as as a group เนี่ยกลุ่มเนี่ยเราได้เริ่มเริ่มมีการลงทุนใน renewable ตั้งแต่ผมว่าใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาแล้วครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าสังเกตนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่บ้านปูมีการลงทุนเยอะเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็น portfolio ของพลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นประเทศที่เราได้มีการลงทุนอยู่แล้วตั้งแต่ธุรกิจดั้งเดิมของเราเนี่ยก็จะเห็นว่าจะค่อยๆมีการ add รายได้จากพลังงานสะอาดเข้าไปเช่นใน
อืม
ในในออสเตรเลียที่เกิดล่าสุด
ค่ะ
นะครับหรืออย่างในในอเมริกาเนี่ยได้มีการลงทุน shale gas ไปแล้วนะครับ move ต่อไปที่เข้าไปเนี่ยก็ต้องเป็นการ add เรื่องของพวก low low carbon emission พลังงานที่เป็น low carbon emission เข้ามาใน portfolio ซึ่งซึ่งต้องเรียนบอกว่า portfolio ในการปรับของเราเนี่ยจริงๆได้เริ่มต้นมาแล้วหลายปีนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องการปรับเนี่ยนะครับบางทีมันจะมีเรื่องของ timing ของการลงทุนการตามหาโปรเจกต์การพิจารณาโปรเจกต์ที่เหมาะสมแต่ทิศทางไปทางนี้แน่นอนครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ดร.กฤษณะค่ะ วันนี้ทางรายการ ShakeHoon ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากดร.กฤษณะด้วยนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมที่ถามกันมาก็ถือว่าได้ความเชื่อมั่นจากทางผู้บริหารเลยนะคะ ทั้งบ้านปูรวมถึงบ้านปูพาวเวอร์ด้วยนะคะ ยังไงแล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวขอเรียนเชิญดร.กฤษณะมาร่วมพูดคุยกันใหม่นะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณเมย์และท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นในหนึ่งมุมมองนะคะสำหรับธุรกิจพลังงานสะอาดค่ะ คือปกติเวลาเมย์จัดรายการได้ร่วมพูดคุยกับนักวิเคราะห์เองก็จะเห็นการเติบโต growth และความน่าสนใจของธุรกิจนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็แนะนำด้วยซ้ำว่าเป็นการลงทุนในภาพของระยะกลางถึงระยะยาว วันนี้เลยได้หยิบยกเกี่ยวกับหนึ่งตัวแทนของกลุ่มพลังงานสะอาดมาร่วมพูดคุยอัปเดตกันบ้างนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการขยายการลงทุนเนี่ยไปยังต่างประเทศ อย่างเช่นที่บ้านปูพาวเวอร์ได้ไปขยายการลงทุนนะคะ โรงไฟฟ้า solar farm สองแห่งด้วยกันนะคะ ที่ประเทศออสเตรเลียก็ถือว่าเป็นการสร้าง upside ให้กับบ้านปูพาวเวอร์ในอนาคตนะคะ รวมถึงคุณผู้ชมที่ถามกันมาในทาง YouTube Channel นะคะ ในแง่ของการลงทุนนะคะ ความเชื่อมั่นในเรื่องของอนาคตว่าทั้งบริษัทแม่รวมถึงบ้านปูพาวเวอร์ซึ่งเป็นบริษัทลูกเนี่ยจะมีการเติบโตมี growth มี story อะไรนะคะ ให้น่าติดตามกันต่อกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ถือว่าหมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ คุณชินกฤษนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ทักทายกันมารวมถึงคุณผู้ชมที่ชมในทาง YouTube Channel กันด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเจอกันค่ะ เวลา สี่โมงสิบนาทีนะคะ อัปเดตเรื่องของการลงทุนกัน ส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะให้เมย์นั้นมาร่วมพูดคุยกับทาง CEO บริษัทไหนสามารถที่จะคอมเมนต์ส่งมาได้เลยนะคะ ยังไงแล้วทางรายการของเราจะเชิญท่านผู้บริหารมาร่วมพูดคุยอัปเดตกัน เพื่อให้คุณผู้ชมได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณาและประกอบการตัดสินใจในการให้ value กับหุ้นที่คุณผู้ชมถืออยู่ในพอร์ตนะคะ เดี๋ยวยังไงติดตามกันได้ในรายการ ShakeHoon ไลฟ์พูดคุยกับ CEO ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้เมย์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ